ส่วนใครนะคะที่ชื่นชอบซีรีส์จีนแนวโรแมนติกย้อนยุคนะคะไม่อยากให้พลาดเลยกับเรื่องนี้องครักษ์หัวใจน้ำแข็งค่ะที่สามารถชมได้แล้วทาง Monomax ค่ะ
ในยุทธภพลือกันว่าแม่หลวงจันจอมเป็นวีรบุรุษผู้กล้า ต่อมาเข้าร่วมกับศาลไคเฟิง ไม่เคยอ่อนข้อให้กับโจรผู้ร้าย ข้าอยากจะรู้นักว่า ท่านจะเก่งกาจอย่างที่ชาวยุทธร่ำลือกันหรือไม่
แล้วองครักษ์จันเจ้าในความทรงจำของทุกคนจะเปลี่ยนไปนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้องครักษ์หัวใจน้ำแข็งค่ะซีรีส์แนวย้อนยุคโรแมนติกที่มาพร้อมกับการสืบสวนไขคดีนะคะเมื่อองครักษ์จันเจ้าต้องมาสืบคดีร่วมกับจอมโจรสาวตัวแสบนำแสดงโดยอู๋ซีเจ๋อและจางฮุ่ยเหวินค่ะกับเรื่องราวของโม่เหยียนนะคะจอมโจรสาวที่เดินทางมายังศาลไคเฟิงเพื่อช่วยเหลือพี่ชายที่ถูกใส่ความค่ะด้วยไหวพริบแล้วก็สติปัญญาชาญฉลาดนะคะทำให้เธอเนี่ยสามารถจับคนร้ายตัวจริงเข้ามาทำงานเป็นมือปราบหญิงค่ะคอยช่วยเหลือองครักษ์จันเจ้านะคะในระหว่างที่ทั้งคู่ร่วมมือกันเนี่ยหัวใจที่แสนเย็นชาของจันเจ้าก็ค่อยๆถูกหลอมละลายโดยคู่หูผู้แสนน่ารักคนนี้นั่นเองนะคะติดตามได้ในซีรีส์องครักษ์หัวใจน้ำแข็งรับชมทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทยได้แล้วที่ Monomax ค่ะ